ดวงชาววันศุกร์อาทิตย์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 ถึง 6 เมษายน 2567 นะคะ อาทิตย์นี้ชาววันศุกร์จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะ มาดูกันนะคะ เจ้าชะตา ฮึบ ว้าว โอ้โห กระดิ่งต้องมา กระดิ่งต้องมา ชาววันศุกร์ โชคลาภ เงินก้อนเบ้อเร่อเลยรับไหมคะ ใครรับพิมพ์รับมาเลย ชาววันศุกร์รับเลยค่ะ ใครรับพลังงานนี้รับเลยนะคะ พิมพ์รับมา นะคะ อุ้ย <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ เปิดเต็มๆก่อน เต็มๆก่อน โอ้ขอโทษค่ะ ป้ายดินเนาะ ชาววันศุกร์จ๊ะ เป็นยังไงจ๊ะ ไพ่ใบสรุป ฮึบ ดีมีร้ายในร้ายไม่ดีอีกแล้ว มันมีพลังงานขึ้นมาหลายอย่างอีกแล้วนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา เรารับไปก่อน รับเงินเข้า รับเงินเข้าตัวเองก่อนนะคะ ดึงพลังงานรับเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้จะเสีย เดี๋ยวหมอจูจะบอกให้นะ วันศุกร์จ๋าในเรื่องการงาน เรื่องการงานของชาววันศุกร์ ไม่ได้ดั่งใจ นะคะ ไพ่ห้าถ้วยเนาะ มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยในวันศุกร์เนี่ย นะ เขาเรียกว่าบางคนโบนัสอาจจะออกช่วงในเดือนของเดือนเมษา นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมโบนัสจะได้เยอะได้น้อย หรือจะได้หรือเปล่าเหอะหมอจูนนะคะ มีความ กังวลใจในเรื่องนี้นะคะ ชาววันศุกร์ใครที่สมัครงานไว้ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้งานที่อยู่ รอบนอกไม่ได้อยู่เงินอยู่ในเมืองนะคะ จะอยู่ในที่ที่แบบ ชานเมืองหน่อยนะคะ ชาววันศุกร์มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินไม่ใช่ได้เงินได้งานจากชานเมืองหน่อยเนาะ การเงินของชาววันศุกร์ บางท่าน เจ้าชะตามีโชคนะคะ มีโชค มีเกณฑ์อาจจะได้รับโชค เงินหนึ่งเหรียญโผล่มาจากอากาศนะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้โชคได้มีโชค แต่อีกกลุ่มหนึ่งพลังงานของอีกกลุ่มหนึ่งกำลังคิดว่าจะหาเงินก้อนโตๆเนี่ยได้ที่ไหน อยากได้เงินก้อนโตๆเหมือนกับว่าชาววันศุกร์อาจจะมีเกณฑ์ว่า จะต้องไปดูแลสุขภาพของใคร นะคะ หรืออาจอยากจะได้ค่ารักษาต้องมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลของใคร ในครอบครัวหรือคนรัก อาจต้องใช้เงินก้อนโต ชาววันศุกร์ก็เลยเขาเรียกว่ามีความเครียดมีความชั่งใจว่าจะหาเงินที่ไหนดีมาจ่ายค่า รักษาพยาบาลตรงนี้นะคะ จะเป็นอาการแบบนี้นะ ชาววันศุกร์จ๋าอาทิตย์นี้ระวังนิดนึงนะคะระวังจะมีใครมาพูดไม่จริงในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินของชาววันศุกร์หรือใครที่มาให้ความหวังในเรื่องเงินก้อนโตอย่าเพิ่งไปเชื่อชั่งใจสักนิดนึงไม่งั้นจะอาจเกิดอาการไม่ เจ็บใจแบบนี้ เจ็บใจปวดใจแบบนี้นะคะถ้าใครเข้ามาขายฝันในเรื่องเงินก้อนโตๆอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งตกปากรับคำในการทำ หรือในบางกรณีชาววันศุกร์บางกลุ่ม อาจจะมีเกณฑ์โดนหลอก ในเรื่องของการเงินระวังจะสูญเสียเงินจากการโดนหลอกก้อนโตเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมีต่ออีกนิดหนึ่งนะคะได้เดี๋ยวค่อยบอก งานเงินหมอจูนเตือนไปแล้วเนาะบางท่านก็ยังหมุนเงินอยู่นะชาววันศุกร์นะ ความรักของชาววันศุกร์จ๋า ตอนนี้กำลังคิดว่าแฟนตัวเองมีโลกใบที่สองใช่ไหมคะกำลังชั่งใจกำลังคิดว่าจะจบดีไหมคิดเยอะคิดแยะเลยพลังงานของชาววันศุกร์กำลังคิดว่าแฟนหรือคนรักของตัวเอง มีการพูดไม่จริงมีการหลอกในเรื่องของ รักซ้อนหรือรักแอบซ่อน นะคะ ถามว่าแล้วเขาจะหยุดไหมคะหมอจูนถ้ามีเรื่องแบบนี้หมอจูนว่าเขายังไม่หยุดนะคะยังหยุดไม่ได้นะคะยังคงต้องเป็นดำเนินชีวิตต่อไปอย่างนั้นเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปในเรื่องของรักซ้อนนะคะสำหรับคนที่ มีคนคุยนะคะนะ แห่แห่แห่ตีตั๋วโสดเลยจ้าชาววันศุกร์นะไม่ต้องถามเลยไม่พูดเยอะเจ็บคอตีตั๋วโสดเลยจ้าตีตั๋วโสดยาวไปเลยเพราะเขาจะมีตำแหน่งให้เราเป็นโลกใบที่สองเป็นรักซ้อนรักสำรองรักสามเศร้า นะระวังนิดนึงก็แล้วกันว่าถ้าเผลอ ใจ ไปตกปากแล้วตกปากรับคำกับเขาว่าเป็นแฟนกันระวังจะ move on เป็นวงกลมจะเลิกยาก จะเป็นความผูกพันจะ move on เป็นวงกลมตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเพราะฉะนั้นตีตั๋วโสดเลยจ้าอนุมัติเลยนะคะอนุมัติไปก่อนนะคะนะหรือชาววันศุกร์จ๋า ใครที่มีกุ๊บมีกิฟนะคะใครไม่มีก็ผ่านนะคะฟังไว้ใช่ว่านะ เดี๋ยวเราอาจจะไปรับรู้เรื่องของคนอื่นเขาก็ได้นะคะนะเผื่อจะได้เตือนกันเนาะ ใครที่มีรักแอบรักซ่อนมีกุ๊บมีกิฟระวังนะกุ๊บกิ๊บจะมีสร้างเรื่องขึ้นมาขอกระตังก้อนเบลเลอร์เลยนะคะเขาจะสร้าง story สร้างเรื่องเพื่อที่จะมาหวังในเงินของชาววันศุกร์นะคะนะ ติงไว้นิดนึงชั่งใจไว้นิดนึง นะคะ สุขภาพของชาววันศุกร์ระวังเกี่ยวกับช่วงล่าง แข้งขาหัวเข่าระบบสืบพันธุ์ ในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปแอดมิดหาหมอโรงพยาบาลได้ ข้อเท้าข้อมือ ระบบการเต้นของหัวใจ ระวังนิดหนึ่งนะคะ ชาววันศุกร์นะ ใครที่รู้สึกว่าหัวใจเต้นผิดปกติให้รีบไปตรวจเช็คนะ เขาขึ้นมาแบบนี้ ในบางท่านอาจจะเจอก้อน นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในไตอะไรพวกนี้ได้นะคะ ระวังหน่อย คุณผู้หญิงขาระวังระบบประจำเดือนด้วยนะคะ อาจจะมามากเป็นผิดปกติ หรืออาจจะมาแบบ มันเป็นผิดปกติ ระบบประจำเดือนผิดปกติเนาะ โชคลาภของชาววันศุกร์มีนะ มีหวังนะ โชคลาภนะ เงินก็เบ้อเร่อเลย รับไหมรับไหมนะ โชคลาภพอลุ้นนะ ถ้าใครที่แบบว่าทำบุญมาเยอะหรือมีดวงในด้านนี้เนี่ย ได้ก้อนใหญ่อยู่นะ สื่อนำโชค ได้แก่ เลขจากความฝัน ไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลเลขหน้าห้องเลขเตียงเขา นะคะ เลขจากการ จากไปความเป็นความตายที่ไปใครที่ไปงานขาวดำนำมาเสี่ยงดูได้นะ เลขหน้าไพ่หมอจูน 715 แล้วก็176 เลขเยอะเนาะ แล้วก็ 13 นะคะ สีเนื้อ สีเหลืองทอง แล้วก็สีฟ้าพาสเทลคือสีนำโชคของ ชาววันศุกร์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาววันศุกร์ที่จะไปมูในอาทิตย์นี้ได้แก่ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ พระแม่กวนอิม โดยเฉพาะพระแม่กวนอิมพันกร แล้วก็อะไรนะ มีอีกไหมเดี๋ยวนะหมอจูนดูก่อนนะคะ เอาสองอย่างเด่นๆเนาะ นะคะ นี่คือดวงของชาววันศุกร์นะคะ